ครับ
ก็ฉันชื่อนางจิตยารัตน์ประพรมค่ะ ก็ตอนนี้เป็น อาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม นะคะ ก็ครั้งแรกที่ ไปตรวจสุขภาพนะคะ หมอบอกว่าไม่เป็นไร เป็นแค่ก้อน เฉยๆค่ะเราก็เชื่อหมอค่ะทีนี้ เราก็เห็นว่ามันมันใหญ่ขึ้นก็เลย ช่วงปิดเทอมเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดนะคะ เราต้องสอนนักเรียนใช่ไหมคะทีนี้เวลาจำกัดก็เลย รอไปถึงเมษานะคะทำให้โรคเนี่ยมันมันแบบว่าลามเป็นระยะที่สามค่ะ ก็ตัดสินใจไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ที่ขอนแก่นนะคะ คุณหมอก็ถามว่าจะผ่าตัดแบบตัดทิ้งเลยไหมนะคะก็ว่าตัดทิ้งเลยคือจะไม่ไม่ไม่แค่เลาะออกนะคะ คุณหมอบอกว่า มันมันลามไปที่รักแร้แล้วอะค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นมะเร็งที่ อยู่ข้างนอกที่สุดก็จริงแต่ว่ามันใกล้ต่อมน้ำเหลืองนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็ใช่นี่ก็ใช่ใช่ไหมคะ ก็รักษาตัวมาโดยการทำคีโมหกโดสค่ะครั้งแรก แล้วก็มาที่ศูนย์มะเร็งอุบล มาฉายแสงอีกสามสิบแสง และก็มียาป้องกันอีกตัวหนึ่งนะคะที่คุณหมอว่าเป็นยานอก อาราคาเข็มละประมาณ หนึ่งแสนบาท สิบเจ็ดเข็ม นะคะ ซึ่งตอนนั้นแน่นอนว่าร่างกายนี่ทรุดโทรมมากเพราะว่าเข้ายาคือแค่เข้าเส้นเลือดดำใช่ไหมคะเดี๋ยวจะให้ดูมือตรงนี้เป็นจุดที่ มันออกนอกเส้นเลือดนะคะ มันเบิร์นที่มือหมด แต่ตอนนั้น เคยร้องไห้ครั้งเดียวนะคะ ที่ลูกครั้งแรกเนี่ยร้องไห้ครั้งเดียว จากนั้นก็ทำใจให้ให้รับกับโลกให้ได้ค่ะเพราะว่า คิดว่าอะไรจะเกิดให้มันเกิดไป แต่ว่าถ้าเวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดนี่คือกำไรชีวิตของเรานะคะ คือคิดว่าเราตายไม่ได้อะค่ะ ก็เลยต้องสู้ แล้วก็กำลังใจนี่สำคัญมากที่สุดค่ะ คือเราต้องกำลังใจดีต้อง ต้องอยู่กับเขาให้ได้อะค่ะ นี่พอรักษาตัวนี้มาร่างกายมันก็โทรมมาก แน่นอนว่า ไม่เหลือสภาพอย่างนี้เลยนะคะตอนนั้น นี้ก็ก็ อะไรดีๆเอาหมดนะคะ ไสยศาสตร์ก็ยังเอาเลยนะคะ แต่ว่า ก็ทานมาหลายๆอย่างเหมือนกันก็ก็ก็ไม่เห็นอะไร คือเรากำลังใจเราดีอยู่แล้วแหละค่ะแต่ว่า ยังไม่เห็นความชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ทีนี้คุณหมอนกก็ก็เป็น เป็นพยาบาลวิชาชีพซึ่งแกก็มีประสบการณ์ในเรื่องของ มะเร็งที่โพรงจมูกด้วยใช่ไหมคะ ทีแรกก็คิดว่ามันแพงนะคะ เพราะว่า เราเคยกินแค่พันกว่าบาทก็คิดว่าแพงมากแล้วอะไรเงี้ยแต่คิดว่าเอ๊ะร่างกายเรามัน ไม่มีอะไรต้องเสียอีกแล้วอะค่ะเพราะว่าเราต้อง จะถูกหลอกไหมก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าตัวเองต้องเสี่ยงแล้วต้องลองให้พอเห็น ที่ตัวคุณหมอเองนะคะ รู้สึกว่าสุขภาพแกดีขึ้นมากนะคะหน้าตาผิวพรรณแกดีขึ้นมากจากที่คิดว่าจะไม่ซื้อ ก็ ก็เลยบอกว่าเอาเพราะว่าแกบอกว่าเงินไม่สำคัญนะอาจารย์ว่าเขาอยากให้เราหายจริงๆเพราะว่าเขาเข้าใจสภาพความที่เราทรมานกับโรคมากไงคะ ก็เลยลองกล่องแรก คุณหมอก็โทรมาถามประจำค่ะว่าสบายดีไหมดีขึ้นไหมเห็นอะไรไหมเราก็ไม่กล้าบอกนะคะเราไม่อยากเข้าข้างตัวเองว่ามันดีไม่ดีนะคะ ให้มีคนมาบอกเองนะคะนี่เราถึงมั่นใจว่ากล่องที่สองปุ๊บเนี่ย เพราะว่าร่างกายเรามันทรุดโทรมมากเซลล์ทุกอย่างมันพังหมดแล้วนะคะตั้งกี่เข็มนะคะ แล้วก็กี่แสงเข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้ก็เลยเห็นกล่องที่สองปุ๊บเนี่ยมีกำลังใจขึ้นนะคะ ที่แรกก็เราก็ชอบแต่งแต่งตัวแต่งหน้าอยู่แล้วค่ะแต่ว่า แต่งไงมันก็ดูสภาพที่ยังโทรมเหมือนเดิมอะค่ะเพราะว่ามันหมองคล้ำไปหมดแล้ว ทีนี้ก็กล่องที่สองนะคะ ทีนี้ไม่มีไม่ได้ถามใครเลยก็มีแต่คนมาทักเองนะคะมาทักว่า เออดูสดใสขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกบุญเข้าไปนะคะว่าตัวนี้แหละนะคะ มันไม่แพงหรอกเพราะว่ามัน มันคุ้มค่ากับชีวิตที่ว่าเซลล์เราเสื่อมสภาพไปแล้ว เราจะไม่เสี่ยงแล้วที่ว่าจะฟื้นฟูให้ตัวเองมีชีวิตกลับขึ้นมาได้ยาวนานอีกนะคะตอนนี้ก็เป็นได้ปีที่สามแล้วซึ่งก็ไปเช็คทุกหกเดือนก็ไม่พบ ที่มันลุกลามไปไหนเลยค่ะก็ภูมิใจถึงจุดนี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะมะเร็งนี่นะคะถ้าถ้าถึงขนาดเจ็บปวดนี่คือมันอาการหนักแล้วนะคะ เราต้องสังเกตตัวเองนิดนึงอะค่ะแต่ว่าดีคือเราเป็นคนหน้าอกเล็กไงคะมันมันจะเห็นได้ได้เร็ว ถ้าไม่ติดที่อาจจะเป็นเคราะห์กรรมที่อะไรอยู่คือ ไปรักษาครั้งแรกแล้วอะค่ะแต่คุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรมันเป็นแค่ซีสต์ธรรมดา นะคะก็เลย ถือว่าก็เลยได้ช้าไปอีกระยะหนึ่งอะค่ะมันมี เม็ด อ่าเป็นเหมือนก้อนเนื้อที่แรกตกใจนะคะว่ามันโผล่ขึ้นมา มันอยู่แถวขาหนีบนะคะจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดที่แรกตกใจแล้วว่า เอ๊ะมันแพ้ยาหรือยังไงแต่ก็เข้าใจว่าบางทีมันมันเป็นอาการที่วิกฤตขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันยุบเลย นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยปกติเวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยก็กลัวกันนะคะกลัวว่ามันจะขึ้นสมองนะคะ ทีนี้ รู้สึกว่าคุยโทรศัพท์ ได้สบาย ก็ก็คนที่ก็วินานเหมือนกันนะคะก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ไม่ปวดหัวแล้วค่ะคือคนเราทุกคนมีมีมีเขาเรียกว่ามีสารก่อมะเร็งอยู่แล้ว คุณหมอจะตรวจค่า ซี เอ หนึ่งห้าสาม ก็คือเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งคนปกติเนี่ยจะมีอยู่ ไม่แน่ใจว่า ยี่สิบห้ายังไงเนี่ยค่ะแต่ตัวเองมีประมาณสามสิบเจ็ดซึ่งก็ถือว่ามันก็คือ ไม่ถึงกับเสี่ยงอะไรเพราะว่าเราก็รู้ว่าเราเป็นอยู่แล้วไงคะ ก็คือมันลดลงมาก หมอบอกด้วยซ้ำไปว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้ห้าปี นะคะตอนแรกตกใจเหมือนกันเลยค่ะตกใจมาก ก็แต่ว่าอีกห้าปีก็คิดว่าคงนานอยู่หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สู้แล้วอย่างหนึ่ง เราหนูมีมีลูกด้วยลูกคนหนึ่งยังตัวเล็กอยู่ก็ คิดว่าเรา จะอ่อนแอไม่ได้อะค่ะก็เลยมีลูกกำลังใจที่ดีดีมากนะคะ ก็เลยสู้ค่ะ ไม่เหมือนกันหรอกค่ะ เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นคนผิวคล้ำอยู่แล้วคล้ำแล้วก็ยัง โทรมคือมันแบบว่าร่องลึกแล้วก็แบบ โทรมอะค่ะแล้วคิดดูสิว่าเรารับยามาด้วยเห็นไหมคะแน่นอนว่าผมมันก็ร่วงใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เริ่มยาวแล้วก็แล้วก็ต่อให้มันดูดีขึ้นนะคะ ก็ตอนนี้ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเราป่วย ถ้าเราไม่บอกว่าบางทีผิวพรรณที่ที่มองเห็นอย่างเงี้ยค่ะมันมันอาจจะดีกว่าคนปกติได้ซ้ำอย่างเงี้ยค่ะก็คือสุขภาพคนเรานะคะสำคัญมาก บางทีเนี่ยเราไปตรวจสุขภาพแล้วนะคะก็ บางทีอาจจะผิดพลาดแต่ว่าขอให้เช็คให้แน่ใจแต่ไม่ต้องตกใจว่าเป็นไม่เป็นนะคะพอเป็นแล้วเนี่ยก็ให้รับสภาพให้ได้ เพราะว่า เรื่องนี้เรื่องของจิตใจมันไม่ใช่ ไม่ใช่เชื้อโรคนะคะโรคมะเร็งมันเป็นเรื่องของเซลล์ ทีนี้ถ้าเราเป็นแล้วก็ ก็ต้องสู้กับมันนะคะ ตัวที่ดิฉันได้รับก็คือมันเป็นตัวที่ฟื้นฟูเซลล์ เกี่ยวกับตัวมะเร็งโดยตรงเลยค่ะเพราะว่าโรคนี้ไม่ใช่เรื่องของเชื้อโรค มันทำให้เซลล์ของเราเหมือนเซลล์ปกติ ก็ทำให้มันเป็นโอกาสที่ดีถ้าถ้าเราได้มีโอกาส ได้ยาตัวนี้ได้ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมั่นใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่เรามั่นใจอะค่ะ เพื่อนๆที่เห็น เขาก็ เขาถามว่าทำอะไรมายังไงมา พอเห็นเขาเห็นเราปุ๊บเขาก็กล้าที่จะกินกับเราโดยที่ไม่ต้องไปตื้อเขาเลยอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงกรกฎาใช่ไหมคะ เพื่อนเขาเอามากับเราตัวเนี้ยยี่สิบกล่องแล้วค่ะ ก็เลยทำให้เรายิ่งมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ